สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันกับคลิปที่สอง หลังจากที่คลิปแรกนะครับ เราได้ขมวดปมเกี่ยวกับการ เรียนในเรื่องพืชว่าทำไมเราต้องเรียน เกี่ยวกับพืชใช่ไหมครับ เพราะว่า พืชเป็นสิ่งที่ ผลิตออกซิเจนให้กับมนุษย์ในการหายใจ พืช สร้างอาหารให้เรานะครับ น้ำตาลเป็นหลักเลยใช่ไหม อ่าเราก็ใช้น้ำตาลมาเป็น แหล่งพลังงานหลักให้กับร่างกายของเราเหมือนกัน อ่าที่อยู่อาศัยของเรานะครับ บ้านของเรา ได้มาจากไม้เหมือนกัน นะครับ ยารักษาโรคต่างๆนะครับ เราได้มาจากพืชหมดเลย ถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนี้เราก็ ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อ่า อาหารเครื่องนุ่งห่มด้วยใช่ไหมอีกอันหนึ่ง ผ้าฝ้าย ใช่ไหมครับ เราก็ได้มาจากพืชเหมือนกัน ทุกอย่างก็ได้จากพืชหมดเลยนะครับ แล้วเรา จะเข้าใจพฤติกรรมของพืชได้ยังไง นะครับ คำถามต่อมา เราจะเข้าใจพฤติกรรมของพืชได้ยังไง อ่า ต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่กับที่ ไปไหนไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ เป็นคำถามที่ครูขมวดปมไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้าเราอยู่กับที่เราไปไหนไม่ได้ เราจะแก้ปัญหา ที่ตามมายังไง เช่นเราจะหาอาหารกินยังไง เราจะขับถ่ายของเสียยังไง หรือแม้แต่ เราไปโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ เราจะ ฮิวตัวเองยังไง เมื่อเมื่อเราป่วยขึ้นมา พืชต้องหาวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าใจ สิ่งเหล่านั้นว่าพืช แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ยังไงนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าพืชประกอบขึ้นมาจากอะไร อ่า เพราะฉะนั้นในธีมนี้นะครับ ก็จะเป็นธีม อยู่ใน intro อยู่นะครับ อยู่ในสัปดาห์แรกๆอยู่นะครับ พืชเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ เราจะเรียกในทางชีววิทยาเนี่ยนะครับ จะเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่า organism นะครับ organism สิ่งมีชีวิตหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ จะเรียกว่า organism อ่า ทีนี้ organism เนี่ยครับ จะเกิดมาจาก อะไร จะเกิดมาจาก ระบบครับ system ใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่น ในในสัตว์นะครับ เรามีระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์เป็นสิบระบบเลยแล้วก็ประกอบขึ้นมาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ พืชล่ะ ใช่ไหมครับ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต ก็ต้องประกอบขึ้นมาจากระบบ หลายหลายๆระบบเหมือนกันขึ้นมาประกอบกันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแล้วระบบ ก็ต้องเกิดมาจาก อะไรครับ อวัยวะใช่ไหม อวัยวะ อ่า อวัยวะ แล้วอวัยวะก็ต้องเกิดมาจาก เนื้อเยื่อใช่ไหมครับ ก็ต้องเกิดมาจากเนื้อเยื่อ และเนื้อเยื่อ ก็ต้องเกิดมาจากเซลล์หลายๆเซลล์ที่อยู่ร่วมกันแล้วก็ทำหน้าที่ ร่วมกัน อ่า พวกเราเห็นไหมครับอ่าอีกรอบหนึ่งนะ เซลล์ หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็น เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่ออยู่ด้วยกันและทำให้ร่วมกันกลายเป็นอวัยวะ นะครับอวัยวะ อวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกันและทำหน้าที่ร่วมกัน กลายเป็นระบบ ระบบ ทำหน้าที่สัมพันธ์กันก็จะกลายเป็น organism หรือกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเห็นไหมครับ นี่คือขอบเขต ของ วิชาชีววิทยา อ่าที่ครูเขียนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าขอบเขตของวิชาชีววิทยา นะครับ biology นะครับ อ่า แล้วถ้าไปต่อได้ไหมไปต่อก็ได้นะครับถ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยครับสิ่งมีชีวิตเนี่ยหลายๆอันรวมกัน มนุษย์หลายๆคนอยู่ด้วยกัน ไม้หลายตัวอยู่ด้วยกันต้นไม้หลายๆต้นอยู่ด้วยกันก็จะกลายเป็นประชากรใช่ไหมครับ อ่ากลายเป็นประชากร ประชากรหลายๆประชากรรวมกันก็จะกลายเป็น community ใช่ไหมครับกลายเป็น กลุ่มสิ่งมีชีวิต community หลายๆ community รวมกับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะกลายเป็นระบบนิเวศ อ่าแต่ในในคลาสนี้เราจะ เน้นไปถึง organism ก็พออ่าหรืออาจจะมีถึง population นิดหน่อยก็ตรงที่พืชสื่อสารกันยังไงใช่ไหม อ่าตรงนั้นก็จะมีการพูดถึงอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับในคลิปนี้ main idea ของคลิปนี้ก็คือให้พวกเราเข้าใจว่าขอบเขตของวิชาชีววิทยา เริ่มจากเซลล์ นะครับหลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็น เนื้อเยื่อ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะ หลายๆอวัยวะรวมกันกลายเป็นระบบ และหลายๆระบบรวมกันกลายเป็น สิ่งมีชีวิต นะครับ และในสิ่งมีชีวิตใน ใน คลาสเนี้ยนะครับเราจะพูดถึงพืชเป็นหลักตัวอย่างเช่น พืชต้นนี้นะครับ ต้นไม้หนึ่งต้น ระบบที่ประกอบกันเป็นต้นไม้หนึ่งต้น มีระบบอะไรบ้าง พวกเราจะคิดว่ามีหลายระบบใช่ไหม สังเคราะห์ด้วยแสง ระบบลำเลียงน้ำ ระบบลำเลียงอาหารอะไรพวกนั้น ซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะแบ่งได้สองระบบครับ น้อยกว่าของสัตว์เยอะมากเลย สองระบบนั้นคืออะไร สองระบบนั้นก็คือ ระบบที่อยู่ใต้ดิน เขาเรียกว่าระบบรากนะครับ ระบบราก อ่า root system ส่วนระบบที่อยู่เหนือดินเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่าระบบ shoot system นะครับ มีแค่สองระบบแค่นั้น อ่า การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นที่บริเวณที่มีสีเขียว ส่วนมากก็คือที่ใบใช่ไหมครับ ใบก็อยู่ที่ลำต้น เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระบบ shoot system เห็นไหมอ่า ทีนี้ลำต้นหรือรากก็ต้องประกอบด้วยอวัยวะใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นลำต้นก็ได้ shoot เนี่ยนะครับ shoot หรือ stem ก็ได้นะครับ shoot เนี่ยก็ต้องประกอบด้วยอวัยวะ อวัยวะของพืชคืออะไรครับ อ่า ถ้าเราพูดถึงอวัยวะของพืชใช่ไหมเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งไม้ ก็คืออวัยวะของพืชเหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของลำต้น ใบไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพืชของลำต้นเหมือนกัน อ่า ใบเมื่อถึงฤดูที่พืชจะต้องผสมเกสรผสมพันธุ์ ใบก็จะเปลี่ยนเป็นดอก ดอกนั้นก็จะมีคุณสมบัติในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมา เพื่อนำไปผสมกับดอกตัวเอง หรือว่าผสมข้ามต้นข้ามดอกกันไป ถ้าเป็นระบบรากก็จะมีเรื่องของอวัยวะที่ประกอบขึ้นมาเป็นรากนะครับ ทีนี้แล้วเนื้อเยื่อล่ะ ประกอบขึ้นมาจากอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอวัยวะต่างๆเหล่านี้ครับ มา cross section หรือมาศึกษาใต้กล้องจุลทรรศน์ดู เราก็จะเห็นว่ามันจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อเยื่อหลักๆอยู่สามเนื้อเยื่อ ก็คือเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างนอกสุดเนี่ยนะครับ เนื้อเยื่ออยู่ข้างนอกสุด ก็คือเนื้อเยื่อผิว นอกสุดเนี่ยครับ ก็คือเนื้อเยื่อผิว เนื้อเยื่อผิว อ่า ชั้นถัดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเยื่อพื้นนะครับ เนื้อเยื่อพื้น ground tissue แล้วก็ข้างในสุดเนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงนะครับ ลำเลียงอะไรบ้าง ก็ลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารใช่ไหมครับที่อยู่ข้างใน อ่าไม่ว่าเราจะ cross section ตัดตามขวางเนี่ยนะครับตรงไหนก็ตามรากลำต้นหรือใบ หรือแม้แต่ดอกเองนะครับเราจะต้องเจอเนื้อเยื่อสามกลุ่มนี้ นะครับสามกลุ่มนี้ ก็คือเนื้อเยื่อผิวเนื้อเยื่อพื้นเนื้อเยื่อลำเลียง อ่า ซึ่งคำว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้มันก็ต้องเกิดจากเซลล์ใช่ไหมครับรวมกันหลายเซลล์แล้วกลายเป็นเนื้อเยื่อเหล่านี้ อ่า เราเข้าใจธีมในคลิปนี้นะครับ อ๋อทีนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าเราก็ค่อยมาดูกันว่า ถ้าเราจะศึกษาเซลล์หรือว่าศึกษาเนื้อเยื่อของพืช เราจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ โอเค